ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง เนชั่นลีก ไทยพบตุรกี ครับก็สวัสดีครับผม วันนี้เราก็มาพบกับผลการแข่งขันนะครับ วอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับพบ ทีมชาติตุรกี ซึ่งแข่งขันจบไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับเวลา สองทุ่มสามสิบ นาทีนะครับ ในส่วนของผลการแข่งขันนะครับเซตแรกนะครับเป็น ทีมชาติตุรกีครับที่สามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อ สิบห้า เข้าสู่เซตที่สองนะครับ ทีมชาติตุรกีนะครับก็เอาชนะทีมชาติไทยได้ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อ สิบห้า เหมือนกับเซตแรกเลยนะครับผม และในเซตที่สามครับผม ทีมชาติตุรกีก็ ยังสามารถชนะนะครับ ทีมชาติไทยได้อีกตามเช่นเคยนะครับผมก็คือ ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบ นะครับ ก็สรุปนะครับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับพบทีมชาติตุรกีนะครับก็เป็นทีมชาติตุรกีนะครับที่เอาชนะไปได้นะครับ สกอร์ สามต่อศูนย์ เซตนะครับในส่วนของนัดถัดไปครับวันที่ ก่อนที่จะไปดูนัดถัดไปนะฮะเราไปดูตารางคะแนนก่อนนะครับศึกเนชั่นลีกไทยอยู่ที่อันดับที่สิบสามนะครับตอนนี้ แข่งไปแล้วสิบครั้งนะครับชนะสองครั้งแพ้แปดครั้งมีแปดคะแนนนะครับสำหรับทีมชาติไทยของพวกเราในส่วนของอันดับโลกครับอันดับโลกทีมชาติไทยอยู่อันดับที่สิบสี่นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดเจ็ดหก คะแนนนะครับ หลังจากที่แพ้ตุรกีคะแนนก็ลดอยู่ที่เหลือ ลดลง สามจุด สามเจ็ด นะครับ อันนี้ก็คืออันดับโลกล่าสุดนะครับในส่วนของนัดถัดไปนะครับทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับในเวลาสองทุ่มครึ่งเหมือนเดิมนะครับวันที่หนึ่งก็คือวันพรุ่งนี้นะครับที่จะพบกันนะครับก็ทีมชาติไทยก็จะมีเวลาพักสักหน่อยนะครับผม สถิติห้าครั้งหลังสุดนะครับเป็น เอ่อเราเข้าไปดูอันดับอันดับล่าสุดของเนชั่นลีกก่อนนะครับ อันดับล่าสุดของญี่ปุ่นตอนนี้ก็คืออยู่ที่อันดับเจ็ดนะครับแข่งเก้าครั้งนะครับ ชนะไปหกครั้งแพ้สามครั้งมีสิบแปดคะแนนนะครับแล้วก็สถิติโลกของญี่ปุ่นก็อยู่ที่อันดับเจ็ดเช่นกันครับมีคะแนนสะสมอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ จุดห้าแปด คะแนน ในส่วนของสถิตินะครับ ทีมชาติไทยนะครับ เจอกันในศึกเนชั่นลีกนะครับเมื่อวันที่สิบหกนะครับเดือนมิถุนายนปีสองพันยี่สิบสองนะครับทีมชาติไทยแพ้ให้กับญี่ปุ่นนะครับศูนย์ต่อสามเซตนะครับ วันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับทีมชาติไทยก็แพ้ให้กับญี่ปุ่นนะครับศูนย์ต่อสามเซต แล้วก็ชิงแชมป์เอเชียครับยี่สิบห้าสิงหาคมสองพันสิบเก้านะครับทีมชาติไทยก็แพ้ให้กับญี่ปุ่นหนึ่งต่อสามเซตนะครับ ในส่วนของเนชั่นลีกปีสองพันสิบเก้าครับผมวันที่สิบสามมิถุนายนนะครับทีมชาติไทยแพ้ให้กับญี่ปุ่น ศูนย์ต่อสาม เซตนะครับแล้วก็ มี สองพันสิบแปด ครับที่ทีมชาติไทยนะครับสามารถเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นได้นะครับในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนะครับในศึกเอเชียนคัพนะครับสามต่อหนึ่ง เซต นี่ก็คือสถิติทั้งหมดนะครับที่ ทีมชาติไทยพบกับญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งจะพบกันในวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งที่ถึงนี้นะครับก็ฝากทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยนะครับยังเหลืออีกสองแมตช์นะครับที่จะเจอกันในสนามที่สามนะครับที่ประเทศไทยของพวกเรานะครับส่งกำลังใจกันไปนะครับก็กราบขอบพระคุณทุกคนนะครับที่กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับเข้ามาชมคลิปนี้นะครับขอบพระคุณครับผม